คืออะไรอ่ะ พ่อไม่เห็นหลัง
มา
งานเขาไม่เห็นหลัง โอ้ย แย่เลย
มาเลย
ปรับอะไรของมึงวะเนี่ย
ต้องไหนคะ ระวังบางทางเดินนะตัวเอง
มันบังอยู่แล้ว ปากกูจะเซลฟี่
ต้องเถิบแบบ เถิบของแหวน
จะไม่งั้น เอาข้างไหน
ต้องไหนคะ
รู้แล้ว ปานี่ไง
โยโยโย่ต้องไหนคะ
โอเคเหงื่อกูมาแล้วเห็นไหม ไปละจะต้องเซลฟี่ก่อนละก่อนที่เหงื่อจะแยะไปกว่านี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะต้องไหนเอ่ย
แต่จริงๆก็ควรให้คนใหม่ๆก่อนนะ คนใหม่ๆลูกค้าเก่าเป็นไงบ้างนะแต้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต้ว อ่ะเซลฟี่
เข้ามา มาเลย มาไม่ทัน
แย่เลย
เอาจัดผมก่อน มีการจัดผม
เพราะมาไม่ทันเห็นหลังอ่ะไม่ยอมอ่ะ เนอะเมื่อไหร่จะเห็นหลังอีก
จ๋า
เอ้าลืมใครถ่ายมานี่อ๋อเหรอ
ไม่มีใครถ่ายให้เจ๊เลยเหรอ
ไม่มีใครถ่ายให้เจ๊เลย
นี่ไงถ่ายให้
ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ใครถ่ายคู่ไหมคะ
พี่มดถ่ายแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้
ค่ะ แล้วขอบคุณค่ะ ขนม ก็อะไรกันตัวเอง ค่ะ ใครถ่ายคู่ไหม มา เบาๆ แล้วพี่โน้ต ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล
อันนี้ทำไมมันขาวอ่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ใหม่ไปเข้าไปดิเข้าไป
อะไรหรอ
ไหนไหนถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน
อะไรป้า ใช่
ถ่ายตรงไหน
หล่อมากเลยอ่ะ กล้องไหน
ถ่ายตรงไหน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่
ค่ะ ใครถ่ายไหมครับฮัลโหลพี่ฝน ถ่ายมาเลย กล้องไหน
เนียนเนียน
พี่โมด
ร้อน
แหม
ก็พี่ขวัญน่ะ
หัวหายโนหรือยัง กล้องไหนจ๊ะ กล้องไหนจ๊ะ กล้องพี่มด เดี๋ยวของมึงปะเนี่ย กล้องไหน ไม่ดี ใครขึ้นทางเหรอคะ โทษค่ะโทษค่ะลงมาขอโทษค่ะ
ไปไหน ไปเลยเร็วสิ ร้อนจริง โอ้ย
อะ อะไรถ่ายเบ้าเมย์ ทำเหมือนโจรแล้วก็ล่อ ครับมาดิ ตรงไหน ผมบอกเหรอ
นายย่าจะลงมายัง ไม่ได้คือที่อยู่
ค่ะ เดี๋ยวป้ากล้องไหน
เอาพี่มด
พี่มดเหรอ
เอากล้องตัวเองก็ไม่เอา
กล้องเจ๊เน่กล้องเจ๊เน่
เดี๋ยวคอยลูก วันชูกล้องพี่มดกล้องพี่มดกล้องพี่มด
พี่มดกล้องพี่มด
นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ ได้ พี่ฟี่
มองแล้วจอเลย
อร่อย ครับ ใครบ้างตัดผมเหรอหล่อเลย กล้องไหน
กระเป๋าถือหน่อยดิโอ้ยแม่ก็จะใช้
ขอบคุณค่ะ
แม่เข้าไปยัง
ฟิวอ่ะ ฟิวก่อน
กล้องใช้ได้ยังอ่ะ เมื่อวานพี่มดทำอะไรกล้อง พี่มดทำกล้องเขาพังเปล่า
น้องมอส
มา
ช่วยกันนี่ฉันไม่เห็นเลย
เจ๊ไปอยู่ตรงกลางดิมันก็เป็นมุมข้าง
ป้ายาย
นี่กล้องนี้อ้าวดับ
ลุง พี่อะไรนะ พี่มด
ก็ใสดีนี่
ก็กูปรับว่า
แล้วเมื่อกี้ปรับยังตอนยุ้ยอ่ะ
ไม่
เอ้า
คุณฮะ ไม่
ฟิลไลฟ์แล้วลูกค้ารอ
อะไรนะ
ลูกค้ารอไลฟ์แล้ว
ลูกค้าใคร
อาโยกเข้าไปเลย
ประโยค
ก้าวมาขนาดนั้นแล้ว
เป็นป้าละ พี่มด
ลูกค้าฉันมาแล้วอาจารย์ปัด
ลูกค้าพี่มดทั้งนั้น
ค่ะ เยสค่ะมาเลยค่ะพี่ทหารกล้องไหนคะพี่ทหาร พี่มดเต็มยัง
อัลบั้มในกรุ๊ปอะ
กล้องนี้ด้วย กล้องนี้ด้วย
กล้องเจเน่ง
กล้องป้า
เจ๊ไม่เอากล้องมาค่ะ
ไม่เอากล้องมาครับ
ฮะ
ไม่เอากล้องมา
มิ้น มันอยู่ไหนเนี่ย
กล้องไหนคะสวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลเหรอ
แม่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวที่ไปโดน
ค่ะ
Wait a minute
มาหนูจะพิงแล้วเถอะเข้ามาหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้ไวนะพี่
เข้ามาใกล้ๆหน่อยได้เผื่อคนจะเดินกันนอกกล้องไหนคะ
พี่ถ่าย
พี่เบ้
นอนโรงพยาบาลเหรอวะ
แม่กล้องนี้ด้วย 1 2
ค่ะกล้อง
ถ่ายเหอะไม่ส่ง
1 2โอเค
ถ่ายไม่ส่งขอบคุณนะคะ ใครได้เข้าบ้างอ่ะ
เข้าทุกคน
อ๋อเหรอไม่เห็นใครเลย
แฟง เอ้ามันมืดไง
เห็นมีแต่ยาย่าณเดชน์สองคน
โอ้ย
แล้วก็คุณแม่ ยืนตรงไหนกันน่ะ
นั่งสิเขาไม่
ได้นั่งด้วย VIP จริงนั่งตรงไหน
ห้ามยืน
ถึงว่ายังมองไม่เห็น
VIP มาก
มาถึงใส่ชุดคอนเซ็ปต์มาพอดี ทันชุดคอนเซ็ปต์พอดี
ก็ทันเชิญรางวัล
ยังอยู่ ทันชุดคอนเซ็ปต์ก็ต้องทันมาเชิญรางวัล
ไปถ่ายกล้องไหมคะถ่ายเปล่า เราอะถ่ายเปล่า โอ้ดังถึงนี่เลย
ณเดชน์มา
ยาแน่ๆเลย
ไม่น่าละคิดจะ
คือตรงนั้นไงที่มีป้ายไฟ
เขารอณเดชน์
ใจเย็นๆเนาะขึ้นไปก่อนก็ได้ สวัสดีค่ะไม่ไหนค่ะ
น้องมิวมา
ค่ะ น่าจะใกล้จบแล้วป่ะใช่ป่ะ
จัดผมเสร็จยังเนี่ยเสร็จ
มาถ้าเป็นเดทยาย่าจบนะน่าจะใกล้จบมา แฟนเก่า ไม่สั่ง
กล้องนี้ด้วยนะ กล้องนี้กล้องนี้ทัชชี่ไปซบอะไร
อยู่ดีๆ
หัวให้เลย วันนี้มีคนจับหลังลูกชายไปทีนึง
ใคร
แย่มากอ่ะ
ใครจับหลัง มันดันไม่มี กาด
กาด
เหรอ
ใช่เหรอ
ถ้าเป็นดารายังไม่ว่าเลย
กัดจับ
ทำไมเกี่ยวอะไรวะ
ทำไมเจ๊
เออจับตอนไหน
ตรงไหน
รถซิ่งจากอะไร
ตอนเดินเหรอ จับได้ไง
ทำไมมันต้องจับวะ
ผู้ชายเหรอ ผู้ชายผู้หญิง
ชายกับ
ไม่ใช่ดารา
ทำไมดาราจับได้วะ
ผู้ชายก็โอเคอยู่
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่อ่ะ
ใช่สิ
ดาราผู้ชายก็จับไม่ได้ป่ะ
ทำไมกดไม่ลง
ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
ตอนไหนวะ
เฮ้ยเห็นในไลฟ์เลยอ่ะ
อ๋อตอนเดินขึ้น
ใช่ลงจากบันไดก่อน
อ๋อ
ก็เชิญป่ะนี่เชิญด้วย
เขาดันเปล่า
กลัวไม่รู้
ตอนเดินขึ้นบันได
แป๊บนึงนะ ตรงไหนก่อน
ยาย
พี่บีกลับยังไงดิพี่บียังไม่กลับไม่เป็นไร พี่บีกลับยัง
ไม่เป็นไรอะไรอะไรพลอย เอาใหม่เอาใหม่
พลอยต้องยิ้ม
ฟิวไม่เล่นกล้องยาวด้วย พลอยมั่นใจเหรอพลอย
เจ็บหัวแบบ
อะไร มิว
พี่บีค่ะ
มิวมา มิว
ขอถ่ายได้ไหมถ่ายให้หน่อย
เอาดิเอาดิเอาดิ ไปไหนล่ะ
ถ่ายให้หน่อยนะ
ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้ ยืนตรงนี้สิยืนตรงนี้สิ
สว่างสว่าง
ยืนตรงนี้สิ มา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 
สวยนะพี่มด
น่ารัก
อาชีพค่อยๆเนาะ ไปถ่ายก่อนนะพี่มิวน่ารัก จริงจริงไม่ซีเรียส ยืนนี่ สีชมพูเหมือนเราเลย อ้าวเพรสชี้อะไรเพรส รางวัลสุดท้ายยัง เพรสหนีออกมาก่อนได้ไง
อย่าเบี่ยงเบนความสนใจจากเอง ภาพความภาพ ยังไม่เห็นคลิปเลยพี่ ยังไม่ทำอะไรเลยพี่
ส่งรูปด้วยนะด้วยนะ รูปเดี่ยวไม่ต้องส่งมานะ ส่งรูปคู่พี่มิวมา พี่ป่าวะ พี่ป่ะ
เรียกว่าพี่มั่วเลย
พี่ป่ะ
แกถ่ายพี่เหรอ
ไม่น่านะ อ๋อ หนูแก่แล้วเหรอ24แก่แล้วเหรอ
เอม25
ยังไม่25เลย สวัสดีนะคะ ใจเย็นๆน้อง
กดเลยนะ กดอย่างเดียวนะ
เจ๊ได้ลูก นี่แฟนคลับดีเด่นนี่แฟนคลับดีเด่น แฟนคลับดีเด่น แฟนคลับดีเด่นข้างหลังนี่ไม่ใช่แฟนคลับโอ้พี่ฝน ยังใกล้อีกเนาะ พี่ฝนนี่ไม่ควรแล้วนะเยอะแยะหมดนะ พี่ฝนนี่ทั่ววงการแล้วนะ เฮ้ย
ให้พี่เขาหน่อย
อ๋อสวัสดีค่ะ กล้องไหนคะได้ค่ะ ต้องไหนจ๊ะ ได้ไหม เฟสหนีออกมาได้ไงเหลือละครเลยอ่ะ
ไปดิอ้าว
ให้พี่แพรก่อนมา
มีเลฟเฟนก่อนเลย
โอ้โห
โยก โยกอยู่ไหนอะ
อะไร
ตอนถอยหลังไหน
อะไรอ่ะ อยากเจอยังอยากเจอมิสตี้อ่ะ
อ้าว
มาแน่
โยกโยก ไอโยก
ค่ะ
ขอยืม
มิสจี
ขอยืม
มิสจีของหนู ต้องไหนคะ พี่มด ไม่
นี่มัดนะ
มัดมิว เอ็นดูมัดมิว ไหน
มัดทำไม
ไปถ่ายกันมีเครื่องไหม ใครวะ เฮ้ย แล้วก็ไอรอนแมน
โรน
ดูแค่บางคน ขา จ๋าถ่ายรูปไหมจ้าจะกลับบ้านจ้า
พ่อยาใจจ๋า
ต้องไหนจ้า
พ่อยาใจ
ใครเรียก
พ่อยาใจอย่าสั่นดิพ่อยาใจ
ต้องไหนคะ
อีหมู
พี่ออกแล้วไอ้พวกนี้มันไหลอยู่
ไปของ ไม่
จ๋า ค่ะอะไรเอ่ยโอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่
ใครนะ
แอดมิน
ครับ แอดมินเหรอใครนะแอดมิน
อย่าไปพูดกับเขา
แอดมินหนูทำอะไร หนูเห็นแต่เจ๊เหน่งตอนเนี้ย เบอร์ใหญ่เลยเบอร์ใหญ่เลย
สติแตกเลยนะตอนนี้
เจ๊หนิงได้ข่าวว่ายัง
ได้เจอยังค่ะ ตรงนี้ก็ตื่นตูมเหลือเกิน ตรงนี้ตกใจตลอดเวลาสวัสดีค่ะว่าไงคะ พี่โอ เจ๊ไม่ต้องเลย คุณพ่อแบบลูกสาวคนอื่น
เขามีลูกสาวคนเดียวลูกชายคนเดียว
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ไลน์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 
ป้าลงไม่หมดน้องมิวถ่ายเยอะมากเลย
โอ้ยสวย
ถ่ายเยอะมากเลยรูปน้องมิว
นี่ไง หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ถ่ายให้
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เฮ้ยสวยว่ะวันเนี้ย
ถึงยังไงอ่ะ
แต่เสียอย่างเดียวไม่เห็นหลัง เซ็งอ่ะ พ่อบึ่งมาจากกิมโกะเลยนะ
ครับ
บึ่งมาจากเมืองกาญเลยอ่ะนึกว่าจะได้เห็นหลัง
ได้เหรอ
ป้าจะอยากแต่งรูป ป้าอยากแต่งรูป
ค่ะ
ได้เดี๋ยวโหลดให้
ไปถ่ายคู่ไหมคะมา สวัสดีค่ะ มา
ไม่ดีนะ ฉันอยู่ดี
มาค่ะ พี่เหมียว พี่เหมียวตาต้องอยู่กับน้องก่อนนะ
แต่ฉันรู้ว่า แต่ฉันรู้ เพราะฉันจำทางไอจีแม่ กับเพื่อนแม่ตอนอยู่
ค่ะ
แม่เห็นแม่ไป
มาแป๊บมา ตรงไหนพี่ภูมิเหรอ ค่ะ ไปไหนอะ
ก็ไม่ลง
กลับไปไหนเป็นสื่อไม่ใช่เหรอคุณต้องกลับหลังเพื่อนไม่ใช่เหรอ บ๊ายบายนะกลับมานะสวัสดีค่ะสวัสดีขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันค่ะเจอกันค่ะ
คุณนายค่ะ
บ๊ายบายคุณนายเจอกัน
Good night
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันไปไหน
ไปส่ง พุ่งมาซะน่ากลัว
บายกลับบ้านที่กลับไง ได้อยู่ไหนอะมอไซค์ขึ้นรถเองได้
จะสะดุดเก้าอี้เขาอีก บ๊ายบายบ๊ายบาย แม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ
ติดรถไม่ได้อ่ะพักผ่อนเยอะๆนะ
ถอยได้ป่ะ ติดรถบัสอ่ะ
แบบเฉียงๆเลยมันไม่ได้สวนทาง
ไปหอยเดินยาวเลยค่ะ
ไม่รถเราจอดฝั่งนู้นแล้วก็ขับเข้ามาซี่มา
จอดแบบนี้มันต้องผ่านเช้า ได้ออกได้ เยอะค่ะพี่